Breyton Sure รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ 30 ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย 1000%โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจ Breyton Sure รถพรีเมียมคุณมั่นใจได้เลย Breyton Sure รับรู้คู่ทะเบียนสวยสมาคมรับรองให้คุณสบายใจชัวร์ Breyton Sure รถไฟพรีเมียม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ สู่รายการรถแซ่บเว่อร์กับยิน Breyton Sure ค่ะ วันนี้นะคะมากับรถเข้าใหม่ค่ะ ซึ่งคันนี้คือสวยเท่มาก ๆ เลยนะคะสำหรับตัว Honda HR-V 1.5 EHEV RS เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นเลย บอดี้ดำแบบดุดัน สีสันแบบเงาวิบเลยนะคะ ออกใหม่มาแบบสวยจริง ๆ ค่ะสำหรับรุ่นนี้และดีไซน์กระจังหน้าของเขา ตัวท็อปเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เสริมโครเมียมมาทั้งหมดเลย ปั๊ม RS ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีโลโก้ของเขา คันนี้ชุดแต่งก็เสริมโครเมียมมาทั้งหมดเลยนะคะหรูหราเรียบหรูนะคะ เท่มากๆเลย คันนี้เข้ากับตัวรถซะทุกอย่างเลยค่ะ ไฟหน้าเขาเนี่ยก็เป็นตัวไฟหน้า Full LED เลยค่ะ ในส่วนของล้อแม็กคันนี้ดีไซน์ชอบส่วนตัวเลยค่ะ ถ้ามองไกลๆอ่ะมันจะเห็นแค่เป็นตัวโครเมียมที่เป็นรูปดอกไม้ 5 แฉกแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้ามองใกล้ๆมันก็จะมีสีดำเงาเสริมเข้ามาด้วย ซึ่งดีไซน์สวยมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้ยอมรับเลยค่ะ ได้เป็นล้อแม็กขอบ 18 นิ้วด้วยนะคะ และในส่วนของระบบความปลอดภัย Honda Sensing เนี่ยเขาก็มีมาให้เหมือนกันนะคะ และในส่วนของระบบกุญแจ เพียงแค่เราสอดมือเพื่อปลดล็อกค่ะ แล้วก็แตะนะคะ เพื่อล็อกรถนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปรับชมด้านในกันเลยค่ะ ภายในห้องโดยสารเบาะหุ้มด้วยหนังแท้ปั๊ม RS แบบนี้เลย ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยเขาก็จะบ่งบอกถึงความเป็นตัวท็อปให้เลย ปรับไฟฟ้านะคะพวงมาลัย multifunction 3 ก้านแบบนี้ค่ะ หุ้มด้วยหนังเดินด้ายตะเข็บแดง Paddle Shift มีมาให้นะคะ ในส่วนของจอแสดงผลการขับขี่เนี่ย Full Digital เลยค่ะพี่ เลขไมล์ณปัจจุบันนี้นะคะ 6,000 กิโลเท่านั้น ไมล์น้อยมาก ๆ เทียบเท่ากับออกป้ายแดงเลย เพราะว่ากลิ่นของเขา ความใหม่ของเขาเนี่ยยังอยู่อยู่เลยนะคะ พี่ต้องเข้ามาทดลองจริง ๆ ค่ะ ทดลองสัมผัสกลิ่นแบบที่หนูสัมผัส ใครที่กำลังจะไปดูป้ายแดงเนี่ยแนะนำให้มาดูคันนี้ก่อน เฉียดเวลามาดูคันนี้ก่อนพี่จะประหยัดเงินไปกว่า 200,000 บาทเลยนะคะ ในส่วนของจอกลางเนี่ยขนาด 10.2 นิ้ว เป็นระบบทัชสกรีน แล้วก็แอร์เป็นแบบปรับออโต้นะคะ ในส่วนของ wireless charge ค่ะ ชาร์จโทรศัพท์ได้แบบไร้สายนะคะ มีมาให้ค่ะ แล้วก็เกียร์อัตโนมัตินะคะ ในส่วนของโหมดการขับขี่มีด้วยกัน 3 โหมดนะคะ ประกอบไปด้วยโหมด Econ ค่ะ โหมด Normal ค่ะ แล้วก็โหมด Sport Mode นะคะ คันนี้ก็สามารถเลือกขับขี่ได้เลยค่ะ ที่สำคัญเลยคันนี้ก็เป็นรถไฮบริดนะคะ ก็คือประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยค่ะ อัตราเฉลี่ยสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยทำได้สูงสุดอยู่ที่ 24 กิโลต่อลิตรคันนี้สบายๆเลยค่ะ มันอยู่ที่เราเหยียบนะคะ ว่าเราเหยียบแรงแค่ไหน แต่หนูรับประกันเลย HONDA คันนี้ประหยัดน้ำมันที่สุดเลยค่ะ ในส่วนของออปชันเนี่ยตัวท็อปเขาก็จะให้เป็นตัวหลังคา panorama glass roof แบบนี้ สวยมากๆเลย มันทำให้รถดูโปร่งดูโล่งนะคะ ไม่อึดอัดนั่นเองค่ะสำหรับด้านหลังคันนี้นั่งสบายมากๆเลย ใครที่สนใจใครที่ชอบในสต็อกมีเพียงแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้น เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลย ซื้อได้ซื้อจัดได้จัดรีบเลยนะคะ วันนี้เราเสนอขายเพียงแค่ 989,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับด้านหลังโดดเด่นด้วยไฟท้าย LED ค่ะ ดีไซน์ใหม่เลยนะคะ คือยาวจากฝั่งซ้ายสุดมาถึงขวาสุดแบบนี้เลย แค่ไฟท้ายเนี่ยก็สวยมากๆแล้ว กล้องด้านหลังและเซ็นเซอร์ทุกอย่างมีให้ครบหมดเลย ในส่วนของฝาท้ายแน่นอนค่ะ ตัวท็อปให้ออปชั่นเต็มอยู่แล้วนะคะ มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าและที่สำคัญเขาเตะ kick sensor ได้ด้วยนะคะ เพียงแค่พี่พกกุญแจไว้กับตัวเนี่ย เวลาเราถือของมาหนักๆ ก็สามารถใช้เท้าเตะ kick sensor ได้เลยนะคะสำหรับด้านในก็คือกว้างเลยค่ะ ไม่ต้องพูดถึงโครงสร้างเลยค่ะ ไมล์แค่ 6,500 กิโล ใหม่มาก ไม่มีตำหนิแม้แต่จุดเดียวนะคะ คันนี้รับประกันเลยรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือกอไมล์รับประกันคุณภาพเลยค่ะ 5 ดาวแน่นอนสำหรับเครื่องยนต์นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินไฟฟ้า 4 สูบ เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะคะ ให้พละกำลังแรงม้ารวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยอยู่ที่ 181 แรงม้าเลยค่ะ เพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอนนะคะ คันนี้ขับมันขับสนุกค่ะ อัตราเร่งแรงบิดอะไรเงี้ยดีแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจคันนี้แน่นอนค่ะ ไมล์น้อย 6,500 กิโลมาพร้อมกับ warranty ซ่อมศูนย์ 5 ปี 150,000 กิโลด้วยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาได้เลย 082-856-0000 หรือว่าแอดไลน์ @ADD9999 ได้เลยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เต็มหัวใจ อืม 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 Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์